ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ที่กวางเปิดขึ้นมาส่วนใหญ่เป็น พลังงานเก่าอ่ะ คนคุยเก่าแฟนเก่า คนรู้จักเก่าๆนะ วนเวียนกลับมา ใครที่แบบว่าไม่สนใจพลังงานเก่าแล้วก็อาจจะต้องแบบ ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะนะอ่ะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่5ไม้นะคะ ตามด้วย6ถ้วยแล้วก็10ดาบนะคะ6ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของคนเก่า คนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ หรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตเนี่ยวนเวียนกลับมานะ แต่การที่วนเวียนกลับมาในครั้งนี้นะคะ กวางคิดว่าน่าจะกลับมาทักทายแหละ อาจจะกลับมาทักทาย หรืออาจจะต้องดูใช้เวลาไปก่อนนะคะ เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มีทั้งไพ่10ดาบ มีทั้งไพ่5ไม้ คนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน เนี่ยกวางถึงบอกต้องใช้เวลานะ ถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณตอนนี้คุณต้องใช้เวลา ไม่งั้นคุณจะกลับไปเจ็บอีกนะ แล้วมันเจ็บเรื่องอะไร เจ็บเรื่องเดิมๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนเนี้ย ในช่วงแรกเขาอาจจะใส่ใจคุณใช่ไหมคะ แต่หลังๆเนี่ยอาจจะมีการหมางเมินนะคะ หรือว่าเขาคนนี้ชอบไปเจาะแจ๊กกับคนนู้นไปเรื่อยๆ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ถูกจริตเราแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมกวางยกตัวอย่างให้ฟังว่าเรื่องแบบนี้มันจะวนเวียนกลับมาใหม่ และทำให้คุณเจ็บช้ำอีกรอบหนึ่งนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ายังโอเคอยู่ ยังไหวอยู่นะคะ ก็ลองดูอีกสักช็อตหนึ่ง ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะให้โอกาสเขาแล้วก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารอแต่เขาแล้วเราไม่เปิดรับ ความรักครั้งใหม่เลยนะเราก็คงต้องยอมรับ ความรักครั้งใหม่ให้เข้ามาในชีวิตเราบ้างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Temperance ค่ะไพ่ Tower ค่ะ Temperance นะคะก็เป็นพลังงานเก่าๆเหมือนกันค่ะหรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกันไปอาจจะบอกเขาว่า สรุปจะชัดเจนไหม สรุปจะเอายังไงหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วพออันเนี้ยเขาดันกลัวในเรื่องของ commitment กลัวความจริงจัง แล้วเขาก็อาจจะหายไปพอหายไปเนี่ยไพ่มันขึ้นมาบอกว่า เนี่ย เขาจะติดต่อกลับมา เพราะเขาก็คือคนคุยที่ผ่านมาแล้วอะค่ะคนคุยเก่าเหมือนกันเขาจะติดต่อกลับมาในช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังนี้ นะคะแล้วเข้ามาแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยอะบางทีคุณอาจจะตัดรอนเขาไปแล้วคือทะเลาะกันแบบยกใหญ่ไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะเห็นหน้าเขาแล้วเนอะ แต่ปรากฏว่าเขาก็อาจจะทำอะไรที่เซอร์ไพรส์เรามาขอโทษขอโพยทั้งที่เขาอาจจะไม่เคยขอโทษมาก่อนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ Tower เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันไปก่อนหน้านี้ แบบตุ้มตามเลยนะเพราะว่ามีไพ่5ไม้ด้วยเนาะ ตุ้มตามเลยนะคะคุณอาจจะไปจับเรื่องราวของเขาได้ก็ได้เรื่องราวที่เขาปกปิดนะคะหรือเรื่องราวอะไรที่คุณรู้สึกได้มัน hurt จะมีเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่องมือที่3ปะ นะก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ที่ทำให้คุณ hurt อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ทะเลาะกันณตอนนี้นะเดือนนี้ นะให้ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าตัวเราอ่ะมันเหมือนแบบ มัน ไม่ไหวแล้วอ่ะ อยากที่จะระเบิดมากๆแล้วนะคะถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อเน้นความประนีประนอมดีกว่าไพ่ Temperance มาบอก เน้นความประนีประนอมนะคะค่อยพูดค่อยเจรจา นะ มีอะไรอีกนะคะที่กวางอยากบอก แล้วในไพ่กวางก็เห็นว่าอย่างบางคนเนี่ยค่ะ คบกันมาอยู่ดีๆเนาะ คบกันมาอยู่ดีมันไม่ได้มีสัญญาณเลยนะ ไม่ได้มีสัญญาณการทะเลาะกันมันไม่ได้มีสัญญาณว่าเขาจะไปทำผิดหรือเราทำผิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะอยู่ๆ เขาก็เดินมาบอกเลิกคุณเลยก็ได้เนี่ย ทำให้คุณช็อก แบบนี้ก็ได้นะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ทันด่วนอะ เกิดขึ้นแบบเดี๋ยวนั้น วินาทีนั้นโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวแบบนี้ค่ะนะอาจจะเป็นเรื่องราวแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะมาดูต่อนะ ไพ่3ไม้นะคะ แล้วก็ไพ่8ดาบนะ แล้วก็ไพ่2เหรียญ แล้วก็ตามด้วย Hierophant นะ ไพ่2เหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่ของการวนเวียนเนาะ การกลับไปกลับมานะคะ ถ้าคุณเลิกลากันไปก็มีโอกาสที่เขาจะวนเวียนกลับมามาคืนดีกันหรืออะไรแบบนี้นะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะ ยังคงไม่ชัดเจน เดี๋ยวชัดเจนบ้าง เดี๋ยวไม่ชัดเจนบ้าง ก็เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของคนมีคู่มักจะเจอปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่คุณรู้สึกปวดหัวปวดกระบาลมากๆเลย เจ็บปวดมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาก็ได้ที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณกับเขา นะคะ เราเนี่ยทำดีแทบตายนะคะ สุดท้ายแพ้ถ่านไฟเก่า อ่ะมันมีนะ มันมีนะ แบบนี้มันมีนะคะ เราก็อาจจะปวดหัวแล้วก็เจ็บช้ำมากด้วย เพราะเราทุ่มเทให้กับคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมา3ไม้ มันก็บ่งบอกค่ะว่ามีหลายท่านนะที่ยังคงรอคอยความรักเก่าๆให้กลับมา กวางถึงบอกไงว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่อยากฟังเรื่องเก่าอะ <laughs> ไม่อยากได้พลังงานเก่าก็อาจจะต้องแบบmove ไปเลยนะคะ อาจจะไปดู EP อื่น หัวข้ออื่นๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันออกแนวรอคอยมากกว่า ไพ่สามไม้คือไพ่ของการรอคอย waiting นะคะ เราอาจจะรอคอยใครสักคนนึงให้กลับมาติดต่อสื่อสาร ไม่รู้แหละว่าจะในรูปแบบไหน แต่ก็อยากที่จะได้ยินเรื่องราวของเขาก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยถูกบล็อกไปแล้วนะ มีการบล็อก แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการปลดบล็อกเร็วๆนี้เด้อนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่า คุณกลัวอะไรหรือเปล่า กลัวอะไรหรือเปล่า นะ บางทีคุณอยากที่จะทักเขาไปแหละ แต่ก็กลัว ก็กล้ากลัว กลัวว่าเขาอยู่กับคนเก่าหรือเปล่า กลัวว่าเขาชีวิตเขาดีไปแล้ว ถ้าเจอคนเก่าอย่างเรา เราจะเป็นยังไง โอ้ คิดเยอะคิดมาก คิดไปเลย เยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าคุณกลัวจนไม่กล้าเปิดใจที่จะรับใครเข้ามาก็ได้ ทำให้คุณต้อง วนเวียนอยู่กับพลังงานเก่าๆ กวางถึงบอกว่า เราเนี่ยให้โอกาสคนอื่นได้นะ แต่อย่าลืมว่าให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ นะ รอเหมือนไม่ต้อง รอเหมือนไม่ได้รอก็ได้ เขาอยากกลับมาเมื่อไหร่ ก็โอเคกลับมา แต่ณเวลานี้ฉันก็ไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเอง ในการที่จะหาความรักใหม่ๆ นึกออกปะ นะคะ เนี่ยไพ่ Hierophant ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าคุณเลือกที่จะโสดอ่ะ เลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างสันติดีกว่า อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อกี้กวางบอกในเรื่องของราศีไปหรือยังยังใช่ไหมเดี๋ยวกวางเปิดราศีให้นะสักครู่นะขอหาไพ่ก่อน มาต่อกันนะคะหาไพ่มาแล้วจ้าเดี๋ยวกวางเปิดราศีให้นะคะราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นราศีกุมนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ ราศีเมษนะคะ ราศีธนูค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีมังกรค่ะ นี่ก็คือราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะแล้วกวางก็เปิดไพ่เพิ่มมาอีกค่ะ เมื่อกี้ กวางเห็นว่าเรื่องราวเก่าๆอ่ะมันเข้ามาเยอะเนาะ ดังนั้นกวางก็เปิดมาว่า ถ้าเรื่องราวเก่าๆกลับมา แล้วเราควรจะเปิดใจให้ไหมนะคะหรือว่ากลับมาคุยแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ไพ่ใบแรกที่กวางเปิดมาค่ะเป็นไพ่แฮงแมนเลยจ้า นะคะแล้วก็ไพ่5ถ้วยนะคะแล้วก็9ถ้วยตามด้วย1ดาบ Judgment แล้วก็อัศวินถือไม้นะคะ ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาค่ะเป็น Hangman Hangman เป็นไงเอ่ยมีความครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหมเอ่ย นี่ดูจากไพ่จะยืนก็ไม่ยืนเนาะนะก็เหมือนตอนนี้ค่ะถ้าเขากลับมาค่ะมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะมีความครึ่งครึ่งกลางๆมีความแบบไม่ชัดเจนทีเล่นทีจริงเข้ามาเหมือนใส่ใจแต่สุดท้ายไม่ใส่ใจ นะคะเข้ามาให้เรารู้สึกหลงรักอีกแล้วให้เรารู้สึกเพ้ออีกแล้วแต่ก็เอาหายไปอีกแล้วก็ได้ นะดังนั้นน่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังถึงแม้เขากลับมานะคะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องระวังตัวเราจะอยู่ในความไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทก็คือการที่เราไม่เผลอไผใจของเราไปว่า เธอกลับมาแล้ว ฉันทุ่มสุดตัวเลยแหละครั้งเนี้ยมันจะต้องมาในรูปแบบที่ดีมากแน่นอนเลย โนแบบนี้ไม่ได้นะคะมันก็จะกลับกลายไปเหมือนเดิมค่ะไพ่มันขึ้นมาเนี่ยค่ะ10ดาบ เนี่ย มันก็จะไปอยู่ในรูปแบบเดิมนะคะเจ็บอยู่คนเดียวค่ะเขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรกับเราเลยนะคะไม่ได้สนใจอะไรเลย นะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วดังนั้นการกลับมาของเขาครั้งนี้ค่ะไม่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เราก็คุยเพื่อให้เรามีความสุข แต่เราไม่ต้องแบบดึงดันว่าโอเคคุยปุ๊บจะต้องเป็นแฟนปั๊บคุยปุ๊บจะต้องดีปั๊บ ไม่ต้อง ไม่เอาแล้วแบบนั้นไม่เอาแล้วเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ กลับมาคุยครั้งนี้โอเค ก็ happy อ่ะ ก็ได้ยินเสียงเขาก็รู้สึกดียิ้มหวานทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอถึงรุ่งเช้า เขาจะไลน์มาก็ช่างไม่ไลน์ก็ช่าง เราก็ทำกิจวัตรของเราไปเรื่อยๆไปช้อปปิ้งทำน่งทำหน้าอะไรไปเรื่อยเปื่อยของเรา โดยที่ไม่ต้องแบบไปกังวลว่า เฮ้ยวันนี้เขาจะไลน์มาอีกไหม แบบเนี้ย ไหวไหมไหวไหมทุกคนไหวไหม นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะไพ่มาบอกว่ามีไพ่5ถ้วยขึ้นมา5ถ้วยเรามักจะ มองเรื่องเก่าๆมองเรื่องราวเก่าๆมองสิ่งที่เขาเคยทำเราเจ็บช้ำน้ำใจแล้วจนเราระแวงไปหมดเราไม่มีความสุขเลยอะไรแบบเนี้ยไม่เอาอันไม่เอาอันนี้ก็ต้องตัดไป ก็ถึงบอกว่าเวลาเขา ไลน์ทักมาอุ้ย happy จังเลยมีความสุขแต่ก็ พอไม่ได้คุยก็โอเคฉันก็ทำนู่นทำนี่อะไรของฉันไปเรื่อย อย่างเงี้ย ได้อย่างเงี้ยอยู่ได้อยู่แบบไม่ประมาทอยู่ได้ นะคะไพ่ขึ้นมาค่ะ judgment ค่ะ judgment นั่นหมายถึงการที่เราต้องพยายามที่จะถ้าทำดีวันเนี้ย มันก็จะดีในวันหน้าjudgment มันหมายถึงในเรื่องของกรรมเนอะเรื่องของคามาอะไรเงี้ย ถ้าวันเนี้ย เราแบบว่ายังคือแบบทำดีให้กันน่ะ นะคะวันหน้ามันก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้แต่บางคนก็คิดว่า มันไม่จริงอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำดีให้กับเขาเสมอเลยอ่ะแต่ดันแพ้ถ่านไฟเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราลองอีกรอบนึงนะคะลองอีกรอบนึงให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสเขาดูอีกรอบนึงนะคะนะไพ่หนึ่งดาบเนี่ยก็หมายถึงว่า เราลองมาตั้งต้นใหม่ดู ตั้งต้นใหม่ดูนะคะนะแล้วก็ เมื่อก่อนเขาเป็นคนกำหนดเงื่อนไขต่างๆใช่ไหม เรากำหนดบ้าง เราเป็นคนกำหนดบ้างแต่จะให้กวางมาบอกวิธีอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> บอกไม่ได้หมดหรอกนะคะ นะอันนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะถ้าอยากดูแบบแม่นยำจริงให้มาดูส่วนตัว สิ่งที่กวางต้องการเลยคือชื่อคุณและก็ชื่อเขาแค่นั้นพอไม่ต้องการรูปถ่ายไม่ต้องการวันเกิด ไพ่ทาโร่ถามได้ทุกอย่างถามได้ทุกเรื่องอยากรู้เรื่องอะไรถามสิ่งนั้นนะคะ ขอให้แค่มีปัญหาถามได้หมดนะคะ คราวนี้กวางขอดูความคิดของเขานะคะ ว่า คนคนนี้คิดอะไรอยู่คิดยังไงกับคุณนะคะ มีไพ่ King of Pentacles นะคะ ตามด้วย 9 เหรียญ รู้แล้วว่าเขากลับมาทำไม โอ้ แล้วก็ The Sun ตามด้วย The Wheel of Fortune แล้วก็ 4 เหรียญค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เมื่อกี้วังบอกว่าเขากลับมาทำไมใช่ไหม ก็ เขาเห็นว่าคุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น มีชีวิตที่ดีอะไรแบบนี้ เขาก็เลยอยากที่จะมา มันเป็นออร่าอย่างหนึ่งที่ใครๆเขาก็อยากจะเข้าหาคนที่มันดูดี ชีวิตดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เขาก็เห็นคุณสวยขึ้น ดังนั้นณตอนนี้ใครที่กำลังร้องไห้ ตาเป็นแพนด้าอยู่นะคะ ต้องทำไงเอ่ย ไปล้างหน้าค่ะ แล้วก็มาร์กหน้าซะนะคะ หรือไปเลเซอร์ซะนะ กลับมาให้สวยสดใส บางทีสวยสดใสเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นดูก็ได้นะ ตัวเองดูก็ได้นะ ดูกระจกนะ ดูกระจกเป็น อีนกหงส์หยกเงี้ย ก็ดูไปก็มีความสุข <laughs> ตอนเมื่อก่อนกวางชอบดูกระจกมากๆเลยอะ แต่พอน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ เป็นไทรอยด์อะไรเงี้ย ก็กลัวกระจกไม่ชอบกระจกเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ มาดูต่อนะคะ แล้วในมุมมองของเขานะคะ ความคิดของเขานะ ครั้งนี้ค่ะ เขาอยากจะทำให้ดีขึ้น นะคะ เขาอยากทำทุกๆอย่างให้มันเป็นทิศทางที่ถูกต้อง ทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วเขาก็คิดว่าการที่มาเจอคุณครั้งนี้มันอาจจะเป็นโชคชะตาอีกครั้งก็ได้ ว่าไปนะคะ ส่วนไพ่ด้านหลังอะ 4 เหรียญค่ะ อันเนี้ยกวางคิดว่ามันน่าจะหมายถึง ตัวเขาคิดว่าเราคงแบบปิดกั้นเขาอะ เพราะเขาก็รู้ตัวไงว่าเขาว่าทำเราเจ็บปวดใช่ไหม เขาก็กลัวคุณอะไม่ให้โอกาสเขาปิดกั้นเขาหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของคุณว่าตัวคุณจะเปิดให้เขามากน้อยขนาดไหน แรกๆก็ยังไม่ต้องเปิดอะไรมากมายหรอกค่ะ ทีละนิดทีละหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือความคิดของเขานะ กวางขอเปิดไพ่โซเมทให้อีกนิดนึง นะคะ ใบแรกเขาบอกว่า เนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ยเขาอะทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือเขาคิดถึงแต่คุณนะ นะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า เหมือนเขาเนี่ย เคยแบบไม่สนใจเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะ ดังนั้นในตอนนี้เขาอยากใส่ใจมากขึ้น <laughs> บางคนก็จะบอกว่า มันจะสายไปแล้วนะ นะ มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะแสดงออกถึงความรู้สึกของเขายังไง คุณอาจจะดีลอยู่กับคนธาตุดินก็ได้นะ ธาตุดินก็จะเป็นอะไรที่แบบเก็บ หรืออะไรแบบนี้นะคะกวางจำไม่ได้ว่าเปิดไพ่ราศีอะไรไปมั่งอาจจะถ้าเกิดธาตุดินนี่ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเขาไม่ค่อยโชว์ความรู้สึกนะคะธาตุไฟก็ ธาตุไฟนี่ออกฟอร์มออกเก๊ก ออกเก๊กนะคะ อ่ะอันนี้ก็ออกไปแล้ว3ใบเนาะอันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะในครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะกวางฝาก ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะคอมเมนต์ด้านล่างก็สามารถจิ้มได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID ก็ได้แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์ด้วยวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย